โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับต้องบอกว่าถือโอกาส มานั่งเป็นผู้โดยสารปกติเนี่ยทุกสัปดาห์นะครับมีโอกาสได้ทดสอบรถก็จะเป็นผู้ขับซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าวันนี้ มานั่งเป็นผู้โดยสาร แล้วก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรถคันนี้เอาแบบฉบับย่อ เพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้เป็นคนขับแล้วนะครับผมขับเดินทางใช้งานอยู่ประมาณสักสามร้อยกิโลเมตรนะ รถที่ผมนั่งอยู่ในวันนี้ก็คือ Mercedes-Benz V-Class ครับ เป็น วี สองห้าศูนย์ หลายคนที่เห็น V-Class เนี่ยอาจจะสับสนอาจจะมีคำถามว่า V-Class เนี่ยมันต่างยังไงกับ Vito นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยออก รถมาต้องบอกว่าในรุ่น Vito ก่อนนะฮะเริ่มจาก Vito ก่อน Vito เนี่ยราคาประมาณ สามล้านหนึ่งแสนบาท นะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น V-Class คือ วี สองห้าศูนย์ คันนี้ที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ห้าล้านสี่แสนบาท ส่วนต่างที่ต่างกันอยู่ สองล้านสามแสนบาทมีอะไรบ้าง มันเริ่มตั้งแต่เราเห็นหน้ากันเมื่อกี้แล้วครับเริ่มตั้งแต่คุณผู้ชมเห็นผมเมื่อกี้แล้วครับ อย่างแรกเลยคือช่วงล่างครับ นะฮะ ที่ต่างชัดๆเลยคือช่วงล่าง ช่วงล่างของเจ้า V-Class เนี่ยต้องบอกว่านั่งนุ่มนวลนั่งต้องบอกว่าสบาย กว่าตัว Vito เยอะ นะครับ แล้วก็ ตัวที่นั่งครับ ถ้าเกิดว่า Vito ก็จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่ง แต่ว่า V-Class เนี่ยจะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับลักษณะที่นั่งจะเป็น สอง สอง สาม คือโดยเฉพาะสองที่ผมนั่งอยู่เนี่ย เป็นสองที่ต้องบอกว่าเป็น วี ไอ พี นะ อยู่คู่กลางนี่เลย รายละเอียดที่มันปรับเพิ่มมานะล้อแม็กของ Vito เป็น สิบเจ็ด ของ V-Class เป็น สิบแปด นะครับ ระบบต่างๆอย่างเช่นเบาะปรับไฟฟ้าอันนี้ต้องบอกว่าพอเป็น V-Class เนี่ยคนขับก็ขับสบายด้วยนะครับคนนั่งก็นั่งสบายด้วย ไฮไลท์ที่บอกคือมันอยู่ที่เบาะนั่งตัวนี้แหละคู่นี้ ก็คือนั่งแบบ วี ไอ พี สะดวกสบายนะครับมีโหมดปรับไฟฟ้าเนี่ยเอนได้นะมี support ที่วางเท้านะฮะ เนี่ยยกกระดกขึ้นมาได้ แล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยเลื่อนถอยได้ยาวเลยนะ คือจริงๆถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งข้างหลังนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้พื้นที่เบาะสามที่นั่งข้างหลังเนี่ย เราถอยตัวที่ผมนั่งเนี่ยไปให้ชนเลย กะระยะดูว่าไปให้ชนมันชนได้จนถึงเนี่ย ตัวประตูที่เปิดเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเวลาก้าวขึ้นลงเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันจะเยอะขึ้นอีก แล้วก็ เวลากระดกยกขาสะดวกสบาย ตัวที่ยันเท้าที่วางเท้าเนี่ยที่เห็นผมยันเท้าอยู่เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันก็ปรับเลื่อนได้ ถามว่าวิธีปรับเลื่อนทำยังไงง่ายมาก ผมขออนุญาต นี่ดึง ดึงซ้ายดึงขวานี่ยกออกมาให้ดู เนี่ยตัวที่วางเท้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะปรับเลื่อนไปตรงไหนก็แล้วแต่คุณก็หา position ที่มันใส่ลงนะฮะตามรางมันเนี่ย แล้วก็ล็อกก้านเข้าไป มันก็ยันได้นะครับไม่หลุดไม่กระเด็นกระดอนไปไหนแน่ นะ แน่นอนคนนั่งตรงนี้ครับเห็นตรงนี้บางคนบอก wireless charge ไม่ใช่อันนี้เขาว่าให้วางโทรศัพท์แต่เขาจะมีสายเสียบให้ตรงนี้เลย ตรงเก้าอี้นี่แหละแล้วก็วางพอดี นะฮะล็อกโทรศัพท์เอาไว้มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับอารมณ์เหมือนที่นั่ง business class บนเครื่องบินน่ะนะ ช่องตรงข้างประตูมีนะครับ เครื่องเสียงนะครับใส่มาให้ full option เลย แล้วก็มีไฟ ambient light ปรับได้ สามสี่ เฉดสีก็เพิ่มเติมมาให้นะครับ อีกอันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้า นะฮะฝาท้ายเป็นเปิดปิดด้วยไฟฟ้าแล้วแยกสองท่อนได้ ถ้าเป็น Vito เนี่ยไม่ได้ Vito เนี่ยฝาท้ายเปิดบานใหญ่อย่างเดียวแล้วก็ไม่ไฟฟ้าแต่พอเป็น V-Class ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะฮะเปิดปิดแยกได้คือเปิดบานใหญ่ไม่ต้องยกก็ได้เปิดเฉพาะตรงบานกระจก นะครับผมใช้เวลาหาอยู่เหมือนกันนะเอ่อตัวปุ่มกดเฉพาะบานกระจกเนี่ยอยู่ตรง ที่ปัดน้ำฝนข้างหลังกดปุ๊บยกออกแล้วก็จะมีโช้คค้ำนะตัวเล็กขึ้นมาถ้ายกบานใหญ่ก็เป็นโช้คไฟฟ้าตัวใหญ่นะครับที่จะค้ำขึ้นมาของระบบเปิดปิดไฟฟ้า ต้องถือว่านั่งสะดวกสบายครับแล้วก็ ตัวเบาะเองเนี่ยต้องบอกว่ามีฟังก์ชัน ระบบปรับ เป่าลมนะฮะอุ่นร้อนมี memory ใส่เอาไว้ครบเลย นะครับ ในขณะที่ feeling ของความการเป็นคนขับเนี่ย ผมไม่ได้ขับนะ แต่ว่าเล่าให้ฟังเพราะว่าใช้ช่วงเวลาสุดสัปดาห์ขับมาแล้ว feeling ความเป็นคนขับดีครับ หนึ่งอัตราเร่งครับ นะฮะเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์เรื่องของอัตราเร่งดีทีเดียวอย่างที่สองเรื่องของ ความ firm ของรถ เวลาเราขับรถพวกนี้ต้องยอมรับว่าโดยส่วนมากแล้วจะมักจะกังวลเรื่องของระบบเบรกเรื่องของการเกาะถนนนะครับต้องบอกว่า V-Class ทำได้ดีในมุมนี้นะฮะค่อนข้าง firm ดีทีเดียว นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ฟังก์ชันที่มันเอื้ออำนวยกับผู้ขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Touchpad ปุ่มสัมผัสหน้าจอ ปุ่มปรับแอร์นะครับ แล้วก็พวงมาลัยที่มันมีระบบควบคุม multifunction นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ยมือซ้ายเนี่ยสามารถที่จะ ปรับเลื่อนใช้งานได้ มี Auto Start Stop จะกดปิดก็ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่ นะจะเลือกเอาสปอร์ตจะเลือกเอา comfort เลือกเอาได้เลย ตามความต้องการในการใช้งาน และที่สำคัญคือ เป็นรถในแบบรถตู้อย่างเงี้ยแต่มี paddle shift นะฮะ คนขับมี paddle shift เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า มันสามารถที่จะตอบสนองการใช้งานของผู้ขับขี่เองนะครับที่ต้องการสมรรถนะ แล้วก็ต้องบอกว่า V-Class นั้นลบภาพ ลบภาพในมุมที่ต้องบอกว่าเอ้ยคนต้องมีคนขับรถขับให้นั่ง จริง ๆ แล้วคนที่เป็นเจ้าของเงินคนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยสามารถที่จะขับใช้งานด้วยตัวเองได้เช่นเดียวกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับเบาะหลังนี่แหละนะขออนุญาตปรับแอร์หน่อยนะครับท่อนหลังนี่ก็มีแอร์แยกปรับได้นะฮะ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงของพัดลมตามความต้องการ เดี๋ยวถึงที่หมายผมจะลงไปทำธุระด้วยนะครับ ก็ เป็นรถที่ ถ้าถามผมนะ วันธรรมดาเหมาะสมกับการที่จะมีคนขับให้นั่งนะครับ เดินทางใช้ในชีวิตประจำวันวันธรรมดาแบบที่รถติดๆให้เราได้พักผ่อนสะดวกสบายจะนั่งทำงานนะฮะ relax ไปนะครับไม่ต้องกังวลกับรถติด วันเสาร์อาทิตย์ไปพ่อบ้านพาครอบครัวเดินทาง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ในราคาห้าล้านสี่แสนบาท สิ่งที่ผมชอบก่อน ผมชอบฟังก์ชัน ผมชอบความหรูหรานะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ที่มีมาให้ เรียกว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบลงตัว แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบและเป็นข้อติของผมเลยคืออย่างเช่นเบาะคู่กลางเนี่ยนะครับ ความดีของมันคือมันไม่มีร่องให้เดินตรงกลางอันนี้ดี แต่ว่า นั่งสบายดีอะไรดี แต่ว่า ข้อเสียก็คือว่าเวลาจะเลื่อนปรับนี่ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ใช้เป็นเลื่อนเดินหน้าถอยหลังนี่เป็นแมนนวลไม่เป็นไฟฟ้านะผมเข้าใจว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของระบบ นะครับที่จะต้องปรับ ในเรื่องของการใช้งาน อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเบาะนั่งแถวสามนะครับ ก็ลักษณะของการจะเลื่อนเนี่ยต้องเลือกเอาว่าเฮ้ยอย่างคนคุณผู้ชายที่จะเล่นกอล์ฟเนี่ย อาจจะพับเบาะเลยนะครับเพื่อที่จะเลือกใช้งาน แบบวางถุงกอล์ฟนะฮะจะยกเข้ายกออกมันต้องยกทั้งแผงยกทั้งสามตัว ก็ค่อนข้างแน่นนิดนึงก็แล้วกันครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ